จิ๋ว
น้องพี่บอกให้ถอดถุงเท้า
นี่น้องพิมพ์มาดูนี่ก่อนนี่อะไรเนี่ย
อากินน้องพี่บอกให้ถอดถุง
อะไรคะ
ข้าวไข่เจียว
ข้าวไส้กรอก น่ากินไหม
ถอดถอดถอด ป๊าป๊า
น่ากินหรือเปล่าน่ากินหรือเปล่าบอกแม่ก่อน
ถอด
บอกแม่ก่อน
ถอดถอดอีกข้าง
น่ากินหรือเปล่าน้องพิมพ์
ชิชาวะ
กินข้าวมาเร็วๆเข้าน่ากินไหมนี่
เดินมา
น่ากินไหมลูกเร็วๆ
เดินเดิน เดินมา เดิน น้องน้องพี่บอกเห็น
มากไหม
ไม่ไม่ได้มาก
ไม่อร่อยมากหรอแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
หอย
หอย ไส้กรอกลูกไม่ใช่หอยอ่ะอ้ำ
หอย
อ่ะอ้ำแล้วบอกแม่ด้วยว่าอร่อยไหมหอมหรือเปล่าหอมไหม
หอมไหม
ไม่หอย
หอมไหม
ไม่หอมอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกอร่อยบอกว่าไส้กรอก
อืมแล้วบอกไส้กรอกด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ตอนนี้บอกหอย
ครั้งนี้ มั่วแหละ ไม่ได้บอกอร่อยไหม
เด็กมั่วเหรอ
ไม่อร่อยหอมไหมไม่หอมหอมมากไหมไม่หอมมาก
อะไรเร็วๆขอบคุณค่ะ
กิน
เก่ง
กินเอง
อ่ะอ่ะกินเองอ่ะอันนี้มาถือแม่ถือให้
ดีเชียวที
อ่ะ
ไม่ได้ได้
นี่นี่มือขวานี่มือขวามือขวาอ่ะ
ได้
ร่วงเลย
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ บอกแม่ก่อนอร่อยไหมคะ
ไม่ไม่
ฮะ ไม่อร่อย <laughs> ไม่อร่อย ควรจะ
อยากกิน
ไม่น่ากินแม่บอก
นะเอาไปทิ้งนะไม่กินเอาไปทิ้งนะ
ไม่ทิ้ง
คุณแม่ไปทิ้ง แม่ไปทิ้ง
เอาไปทิ้งเหรอ ทิ้งไหม ไม่ทิ้ง
แล้วจะกินไหม
ไม่กินนะ
อ้าว
หัวใหญ่แล้ว
ไม่กินนะ
เอ็มมานี่ อร่อยไหมนี่เร็วเอาอีกคำไหม อร่อยไหมอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
หอย
ข้าวผัดไส้กรอก
ถูกต้อง
ไม่ใช่แม่รู้แล้วว่าแม่พูดถูกหมายถึงว่าเนี้ยข้าวผัดไส้กรอกให้
ดูดูดูเบา
รู้แม่รู้แม่รู้แม่บอกหนูให้หนูพูดตามข้าวผัดไส้กรอก เข้าใจไหมคะ
ประมาณ
อากินนี่กินใครอ่ะ
เออ